คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมมา Aztec Gem The Deluxe นะเกมนี้ไม่ได้เล่นกันมานาน ขอรับชมกันหน่อยครับผมนะท่านผู้ชมครับนะวันนี้เรามาเล่นกันต่ำๆกันที่10 บาทแล้วกันนะท่านผู้ชม สำหรับเกมนี้นะอยู่ pragmatic play นะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวขอเทอร์โบไปที่100เลยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ มาว่ะ211 บาทก็มาแล้วว่ะ ไม่ธรรมดานั่นแหละ เดี๋ยวต้องรอรับชมไปก่อนนะท่านผู้ชมครับนะขอแค่3แถวเรียงกันเท่านั้นแหละเกมนี้ ดู100หมุนแรกกันไปก่อนแล้ว ยังไงล่ะ เข้าแล้วครับท่านผู้ชมครับนะ อย่างน้อยเราได้153 บาทโอ้ยเกือบ300นะเนี่ย ไม้แรกกดไปแล้วแตกไม้ที่2ครับยังไงเอ่ย โอเค6 บาทกับ9 บาทว่ะ ขอ100 บาทมาหน่อยได้ไหม เลข2หมุนครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่ได้นะเลขหมุนสุดท้ายครับ ไป แตก ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย มีกงมีแกนมา326 บาทครับท่านผู้ชมขึ้น 5,000 ว่ะ มีก้า ไม่น่าเกลียดมาก เข้าอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยไหลอีกแล้วว่ะ ไปลุ้นเมกามินิกันดีกว่า เฮียมินิตั้ง 1,080 เลยว่ะท่านผู้ชมถ้าได้นะ6 บาทเอง6 บาทเอง เลข2หมุนครับท่านผู้ชม81 บาทมาสวย ขอไหลกันนึงขอไหลกันนึง6 บาทครับท่านผู้ชมเหลือ2ช่องว่ะ2ช่องนี้ยังไง2ช่องนี้ยังไง มาหมุนสุดท้ายครับรีสปินไป เอ้ย345ว่ะท่านผู้ชม มินิมามินิมามินิมา ลุ้นกันครับท่านผู้ชมเหลือ1หมุน หมดแล้ว หมดแล้วว่ะ เชีย ได้เกือบ500ท่านผู้ชม โอ้ย600ว่ะ เฮ้ย ซูเปอร์ครับ614 บาท โอ้ไหลไปก่อนละกัน เลข30หมุนนะท่านผู้ชมครับนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา เกมนี้ไม่ธรรมดาครับนะขอแค่มีแค่4ตัวเท่านั้นแหละ อุ้ยได้อยู่นะเมื่อกี้ เอาละครับนะ100หมุนเราเข้าไป2รอบว่ะเดี๋ยวเล่นกันที่16 บาทเอ้ย20 บาทมีไหม27 บาทเลย18 บาทแล้วกันมาดูสัก50หมุนท่านผู้ชมนะสำหรับ Aztec Gem The Deluxe นะเกมนี้ ไหลเร็วพอสมควรเลยว่ะถ้าปั่นเองธรรมดามันน่าจะเร็วขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหเฮ้ย50หมุนไม่เข้าว่ะท่านผู้ชม 50หมุนไม่เข้าว่ะ จะเพิ่มเบทเป็น27บาทนะกับ50หมุนไป ดูกันหน่อย ต้องได้บ้างแหละไม่ได้เราก็ขาดทุนมาท่านผู้ชมครับ ไหลยับยับ ไหลยับยับเลยตอนเนี้ย โอเคยังกลับมาอยู่นะยังได้200อยู่นะท่านผู้ชมครับเฮ้ย ไปอีก100หมุนไป ต้องเข้าบ้างแหละ นะสำหรับ Hold and Spin มันคือตัว Respin นะท่านผู้ชมครับนะ4ตัวขึ้นไปเราจะเข้าไปในโหมดของตัว สุ่มนะสุ่มเหรียญของเรา3,000มาแล้วไอ้เหี้ยไวเกิน ไวจัดเลยว่ะ โอ้โห เฮ้ย ดูครับ27บาทเดี๋ยวดูกันนะ ปั่นเองแล้วกัน มา เดี๋ยวปั่นเองดีกว่า 2,000 แล้ว เหลือ 2,000 แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยมันไม่แตกเลยว่ะท่านผู้ชมครับยังไงดีวะเนี่ย เหลือ1,000สุดท้ายเดี๋ยวดูกันนะ ไม่ได้จริงๆ เย้ยเหลือ1,000สุดท้ายแล้ว เด้งขึ้นมา200นิดนึงครับ เฮ้ยมันไม่เข้าเลยว่ะท่านผู้ชมครับยังไงครับเนี่ยโอเค ได้มา792ครับนะสำหรับเม็ดแดงแล้วว่ะ โอ้ย หยาบว่ะ โอ้โห ตัวแพง630ขึ้นมาหน่อย ตัวแพงตัวแพงมาเมื่อกี้ อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด สวยไหลกันไปก่อน ไหลไปก่อนนะจ๊ะไหลไปก่อนนะจ๊ะ นะ Aztec เราวะ Aztec Gem อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดกูเหลือ800สุดท้ายแล้วยังไม่มาเลยวะท่านผู้ชม โอ้ โห มาแล้ว ขอมินิได้ไหม มินิโผล่เป็นบุญตาได้ป่าวะ โอ้ยเฮ้ยหมุนสุดท้ายแล้ว โอ้โหเหี้ยหมุนสุดท้ายมาได้มา24 บาทว่ะท่านผู้ชม มิน minor มา minor มา โอ้174 บาทท่านผู้ชมครับเหี้ยกลุ่มกิ่มจัดเลยว่ะ เฮ้ยเหลือหนึ่งหมุนครับแล้วแตกโอ้ไม่แตกครับเหลือสองหมุน ไปมินิมา มินิมา2,700โอ้ยเหี้ยเหลือหมุนสุดท้ายท่านผู้ชม แตกไอสัตว์ ต้องสืบครับ แม่งสืบว่ะ558 บาทว่ะ แตกว่ะ nice ไปสุ่มดีกว่าไปท่านผู้ชมนะ108 บาท12หมุนนะ กดเองเลย หมุนแรกแตกหมุนที่2มา หมุนที่3อุ้ยได้มา600ยังไม่ได้ ได้มา120ตัว Aztec เหรอวะ ได้มา120ไป ลุ้นกันก่อน480มา โอ้โหยี่800เลยนะ เชี่ย1,000เลยว่ะท่านผู้ชม เอาละมึงเอ้ยเหลือ7หมุน7หมุนนี้ยังไง96 บาทโอ้โหนิดเดียวเองว่ะท่านผู้ชมครับ หยาบแล้วเหลืออีก2หมุนสุดท้าย โอ้ก็ยังไม่แตก แตก กูแตก กูแตกแล้ว กูแตก โอ้โหท่านผู้ชมครับ เหี้ยเกินว่ะ เหี้ยเกินโอ้โห AztecGems แตกอีกแล้ว เพราะว่าสำหรับเกมนี้ไม่เหมาะว่ะท่านผู้ชมครับนะยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ว่ะ Aztec Gem ว่ะ The Deluxe ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่แตกครับนะเกมนี้เจอเกมหน้าดีกว่าท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ยังไงขออภัยด้วยกันนะวันนี้ไม่แตกว่ะ เจอกันคลิปหน้านะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชมครับนะบ๊ายบายครับ